รายการทดสอบที่ 1 การชั่งน้ำหนัก วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินน้ำหนักของร่างกายสำหรับนำไปคำนวณสัดส่วนร่างกาย ในส่วนของดัชนีมวลกาย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ เครื่องชั่งน้ำหนัก วิธีการปฏิบัติ 1. ให้ผู้รับการทดสอบถอดรองเท้า และสวมเสื้อผ้าที่เบาที่สุด และนำสิ่งของต่างๆ ที่อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นออกจากกระเป๋ากางเกง 2. ทำการชั่งน้ำหนักของผู้รับการทดสอบ ระเบียบการทดสอบ ไม่ทำการชั่งน้ำหนักหลังจากรับประทานอาหารอิ่มใหม่ ๆ การบันทึกผลการทดสอบ บันทึกหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม รายการทดสอบที่ 1 เป็นการชั่งน้ำหนักของเพศหญิงนะคะ รายการทดสอบที่ 1 การชั่งน้ำหนักเพศชาย